คุณผู้ชมคะวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะคะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือทุบดัชนีหุ้นไทย
ครับ
ลงไปสักช่วงมีนาคมเท่าไหร่นะคุณนินาเกือบจะหลุดพันนะ 1,024
หลุดพันจุดไปด้วยนะ
996 จุดหลุดแล้วหลุดแล้วค่ะ
หลุดไปเลยหลุดไปเลยนะคะเนี่ยก็ก่อนที่จะมีการฟื้นตัวแล้วก็ทะยานขึ้นในช่วงเมษายนที่ผ่านมาทีนี้ทางฐานเศรษฐกิจค่ะก็แน่นอนนะคะว่าเราจะพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลที่สำคัญบางใครบางคนเนี่ยอาจจะได้เห็นแล้วก็ข้อมูลตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินตามรอยเจ้าสัว
จะไหวไหมอะคุณฝางดูแล้วตัวเลข
จะพอมีสตุ้งสตางค์ในช่วงที่แบบว่าหลังจากโควิด -19 ได้บ้างทีนี้พอไปดูผลสำรวจนะคะเรานำมาทั้งหมด
อืม
12 คนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่ง 12 คนนี้มีอยู่ 2 ใน 10 ที่สามารถฝ่าวิกฤตโควิดได้
อืม ครับ
โหแล้วก็แบบว่าต้องนับถือจริงๆเพราะว่าในท่ามกลางแบบว่าสภาวะการแบบนี้มันไม่ง่ายนะ
ใช่
แม้แต่มหาเศรษฐีก็จนได้นะคะเพราะว่า
ที่แบบหุ้น
เออ
มูลค่าหุ้นมันลดฮวบไป
ใช่
ธุรกิจก็ได้รับผลกระทบทุกคน
แต่อย่าบอกว่าไปจนได้สิจนลงแต่ก็รวยจน
จนลง
จนลง
รวยน้อย
<chuckles>
เอาโอเครวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่รวย
ลง รวยน้อยลง
คือยังรวยอยู่แต่แค่รวยน้อยลง
น้อยลง ค่ะได้ค่ะ
ทีนี้มาดูก่อนค่ะคุณผู้ชมคะในอันดับที่ 12 เนี่ยคุณหน้าคุณตาไหมคุณณัชมัย
อ๋อคุณตาคุณหน้าตาค่ะ
นะคะถนอมบูรณ์เจริญนะคะอันนี้เป็นหุ้นของกระทิงแดง
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่คู่ทำเดินธุรกิจตั้งแต่แรกเริ่มกับคุณเสถียรเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยได้ข่าววงในมากๆเลยคุณสมัยพรเนี่ยไปได้สูตรคือรู้จักมักคุ้นอยู่ในครอบครัวเนี่ย
อืม
ไปคุกคีอยู่ที่กระทิงแดงแล้วก็ไปได้สูตรมาแล้วก็มาพัฒนา
อืม
ค่ะกลายเป็นคาราบาวแดงถูกอกถูกใจ
แต่ว่าทำไมถึงเพิ่มขึ้นเพราะว่าช่วงปีมิยอ 63 เนี่ยนะคะเนี่ยก็ปรากฏว่าจาก
ค่ะ
17,640 ล้าน เป็น 21,840 ล้านบวกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 4,200 ล้านเนี่ย
อืม
เครื่องดื่มล่าสุดที่เขาออกมาในตัวไหน
ไม่แปลกใจ วูดดี้ซีล็อก
นี่ทำกับคุณวูดดี้ไง
แต่ว่าประเด็นคือราคาหุ้นเขาไปดูเลยนะคะจากที่ต่ำ100ตอนนี้ขึ้นมาโดยที่แบบพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องเพราะว่ายอดขายไตรมาสหนึ่งออกมาบวกนะ เป็น 100% คือมันมียอดขายจากซีล็อกนี่แหละค่ะพวกวูดดี้ซีล็อกวิตามินน้ำ
ค่ะ
ครับ
วิตามินปรากฏวางมีนาคมปุ๊บขายดีปั๊บเพราะว่าเป็นน้ำเติมวิตามิน
ค่ะ
ใช่กระแสมาไงช่วงเนี้ย
คนกลัวโควิดกินเลยไม่รู้ว่าจับผิดจับถูกเพราะมันมีคู่แข่งคือซีวิตของโอสถสภากับ
กระแสมากระแสสุขภาพ
เออ
ซีล็อกอาจจะแบบเอ๊ะ ดูแล้วคล้ายๆกัน <laughs> หรือเปล่า
ชื่อคล้ายๆกันเหรอ อ๋อหยิบถูกหยิบผิดเหรอ
ไม่
ไม่รู้ไม่แต่เขาบอกว่าขายดี
แต่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ brand ambassador นี่มีส่วนสำคัญมาก
เออ
ค่ะ
เนี่ยดึงเข้ามาเนี่ยก็ปรากฏว่าโอ้โหนี่คือเป็นไปตามธุรกิจที่
ใช่ค่ะ
มีกำไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมส่วนคนที่ 11 ในลำดับที่ 11 เนี่ยนะคะก็คือคุณอนันต์อัศวโภคินปรากฏว่าท่านนี้ก็ประเดิมไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยลดลงหายไป 6,295 ล้านหรือว่าลดลงไป
ค่ะ
22.45%
อืมอันนี้ก็เป็นไปตามหุ้นที่คุณอนันต์ถืออยู่นะ
นะคะ ใช่ใช่
อสังหาเขาเยอะ
LH
อสังหา
Q House Land and House
ค่ะ
หุ้นลงหมดเลย
มาดูอีกท่านหนึ่งอันดับที่ 10 เนี่ยคือคุณพิษโพธารามิกนะคะนี่ก็หายไป 2,899 ล้านหรือว่าหายไป 11.42%
อืม
แต่อยากจะบอกว่าปี 62 เพิ่งได้ปันผลไป
ปันผล
ปันผล
8,000 ล้านบาท
เอาไป
ดังนั้น
หักลบถัว
หักกลบได้ไหม
ชดเชยได้ไหม
กัน
ชดเชยพอได้ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีหุ้นปันผลนะคะของปี 62
แหมเขา อืม ต้องยกตำแหน่งให้เขาหุ้นปันผลเนี่ยคุณพิษเนี่ย
ถูก นะคะมาดูอันดับที่
<laughs>
9 ค่ะคุณผู้ชมคะคุณคีรีกาญจนพาสนะคะก็หายไป
ค่ะ
4,354 ล้านบาทหรือว่าลบไป 15.02%
โอ้
อืม
นี่ขนาดลดลงนะแต่กำลังได้งานชิ้นใหญ่เพราะว่าเซ็นสัญญาไปแล้วสนามบินอุตภเปาเมืองการบิน
เรียบร้อย
อืม
ใช้เงินสดลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
50% ใช่ไหม
ใช่ 50%
นะ <laughs> จนลงดูสิยังมี
50%
นี่คุณคีรีบอกว่าตัวอุตภเปาเนี่ยจะเป็นตัวจุดพลุนะ
เงินสดไปลงทุน อ๋อค่ะ
ยังมีโครงการอีกเพียบรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกก็ไม่ยอมอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะ
ไม่ยอมกลุ่ม CK กับ BM ใช่ไหมดูรู้กันว่าใครจะได้เนาะ
เออ
ค่ะมาอันดับที่
ค่ะ
8 นะคะคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีค่ะลบไปเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
อะไรเนี่ย
อันนี้ลบไป น่าจะประมาณ
หมื่นเหรอ
10,000
10,000นะน่าจะหนึ่งค่ะ
15,340 ล้านบาทนี่ขออภัยคุณผู้ชมตกศูนย์ไปตัวหนึ่งนะคะก็ลบไป
ค่ะ
33.15% ทีนี้นอกจากคุณหญิงวรรณาเนี่ยก็ยังมี
โอ้ค่ะ
สามี
อ๋อสามีอ๋อเขาสามีกระโดดไปอยู่
คุณสามี แต่อยู่โน่นแต่ว่าเดี๋ยวไล่ดูก็แล้ว
เจ้าสัวเจริญ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไล่
กันเพราะว่าอย่าง EA ของคุณสมโภชนี่ก็เช่นเดียวกันนะถึงแม้ว่าธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกับว่าช่วงโควิดทำให้แนวโน้มมันลดลงหรือว่าชะลอลงนะคุณนิ่นาเพราะว่าขนาดตัว
ค่ะ ใช
Mercedes
อืมคือ
เขายังเลื่อนการเปิดตัวรถ
EV ของเขาไป
EV
EV เขา
เลยใช่ฮะ
เนี่ยของเขาออกไปแล้วเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีการลงทุนในประเทศไทยเรื่องของแบตเตอรี่ไปแล้วก็ตามเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยตามแผนของเขาเนี่ยจะต้องมีการเปิดตัวภายในปลายปีนี้
ใช่ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
อืม
แต่เขาเลื่อนออกไปเท่าไหร่อีก2ปี
อีก2 ปี
ใช่ค่ะคือมันมีปัญหาเรื่องพื้นที่สร้างโรงแบตเตอรี่เขาด้วย
เลื่อนไปอีก 2ปี
แล้วก็พอเจอโควิดปุ๊บไม่สามารถส่งมอบรถรุ่นแรกซึ่งไปเชื่อมกับรถแท็กซี่ ซึ่งทำให้ต้องเลื่อนการส่งมอบไป ทำให้เขาเรียกว่าคือปัจจัยบวกต่อธุรกิจอ่ะมันหายไปแต่ธุรกิจพลังงานลมมันยังคงรันเรื่องของรายได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ
ไปได้ ใช่แต่อย่างของเรื่องรถไฟฟ้าอะไรเนี่ยของคุณสมโภช
เนี่ย
EA เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะคะก็คือหายไป
อันนี้ตัวเพิ่ม ค่ะ
3,946 ล้านบาทหรือว่า
ค่ะ
10.29% อ่ะลำดับที่ 6 ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูคุณชูชาติเพชรอำไพ นะคะ
อืม
เมืองไทยแคปิตอลนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ปรากฏว่าลดลงเช่นเดียวกันนะคะ 8,258 ล้านบาทหรือว่าหายไป 22.12% โอ้นี่หายไปกันเยอะมากเลยนะ
อ๋อ ก็เขาเป็นธุรกิจที่เจอเรื่องลดดอกเบี้ยไงคะตามที่แบงก์ชาติกำหนดนะก็เลยทำให้คนก็กลัวแต่ทั้งที่ลดแล้วก็ยังแบบยังสามารถ
อืม ดอกเบี้ยขาลง
ทำกำไรได้อยู่เพราะว่าเฮียชูชาติบอกแล้วว่าเขาลดได้ถึง 19%ลงไปถึง 19%น่ะก็ยังสามารถบริหารจัดการได้อยู่
ใช่ ใช่ ดูอย่างเฮียชูชาติเนี่ยดูอย่างอาซ้อดาวนภาเพชรอำไพกันบ้างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อาซ้อนี่รวยกว่าไอเฮียเนาะ
ค่ะ
หายไปนะคะ 5,460 ล้านบาทหรือว่าหายไป 12.73%
อืมเนี่ยค่ะ
นะคะก็ถือในตัวเดียวกันในบริษัทเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่
MTC
คะ
ค่ะ
ครับ
มาถึงคุณวรรณรัตน์ตั้งคารวะคุณนะคะจาก
ค่ะ
TOA เนี่ยนะคะ หายไป 2,644 ล้านบาทหรือว่า 6.27% นี่ถ้าหากเปรียบเทียบกับทั้งหมด 10 กว่าคนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
คุณวรรณรัตน์เนี่ย
น้อยสุดนะ
น้อยสุดนะ
น้อยสุด
ใช่ค่ะ
น้อยสุดนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาบอกว่าอย่างสี TOA เนี่ยคือในช่วงโควิดกลายเป็นว่าคนอยากจะตกแต่งบ้านก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้
อืม
TOA กลายเป็นว่าหาช่องทางเรื่องของการทำตลาดหรือว่าหา dealer ได้มากขึ้น
อืม
เรื่องของวัสดุก่อสร้างนู่นนี่นั่นด้วย
จริงเพราะว่า
แล้วนี่เขาขยายไป
เนาะ
ต่างประเทศป่ะคะ
พม่านะ
อ๋อจริงจริงจริงมีความต้องการมากขึ้นนะอันนี้ต้องติดตามดูแล้วกัน
ล่าสุดเนี่ย อืม
อันนี้เปรียบเทียบกับเศรษฐีต่างๆหรือว่าเจ้าสัวต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงต่ำที่สุดนะคะเพราะทุกคนเนี่ย2หลักหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
มาดูอันดับที่ 3 ค่ะ
โอ้ไม่เยอะงี้
อันดับที่3คุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะคะหายไป
อื้อหือ
โอ้โห
20,000 กว่าล้านน่ะคุณนินา 33.37% ถ้าไปรวม
33% กับภรรยาป่ะ
กับคุณหญิงวรรณาเนี่ยนะคะโอ้โห
คือสองท่านเนี่ยรวยลดลง 36,000 กว่า
30,000 กว่าล้านน่ะ
จำได้ไหมเขาม
ล้าน
36,000 กว่าล้านน่ะ
ีคือสินทรัพย์ประเภทอสังหาเยอะแล้วเป็นพวกที่โดนล็อกดาวน์แล้วไม่มีรายได้
ธุรกิจ อืม
นั้นๆคือโดนเยอะไม่แปลกใจเลยค่ะ
แต่อย่าว่าเลยนะ
<laughs> แต่ที่สำคัญทำไมรวยกว่าภรรยาคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่พ่อบ้าน
เอา
อันนี้
ที่ดี
ไม่ถูกหลัก
ไม่ถูกหลัก
เอามันไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกหลักนี่ต้องให้ดูคุณชูชาติ
จริงค่ะให้ภรรยาเนี่ยคุณดาวนภาอันดับ5ตัวเองเป็นอันดับ6อันนี้พ่อบ้านที่ถูกต้องส่วนพ่อบ้านอย่างทางด้านสิริวัฒนภักดีเนี่ยรวยกว่าภรรยาซะนั้นนะคะ
โอ้แต่ว่า AWC นี่เขาไม่ลดค่าเช่านะ
ไม่ลดค่าเช่าแล้วก็
ไอ้ตึกเราเนี่ยดิฉันไปสระผมเนี่ยปรากฏว่าห้องข้างๆก็บอกว่าไม่ลดค่าเช่า
เหรอ แล้วที่ประกาศล่ะคะที่ประกาศอ่ะ
ยังจ่ายเท่าเดิมอยู่
ไม่รู้น่ะไม่รู้เรื่องของรายละเอียดอ่ะ
นั่นคืออะไร
แต่ว่า AWC
ประกาศแล้วไม่ลดให้
เขาไม่ลดนะคะสำหรับค่าเช่ามาดูอันดับที่2ค่ะเจ้าสัวอันดับ2นะคะคุณปราเสริฐปราสาททองโอสถค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ
หายไป 9,050 ล้านบาทหรือว่าลดลงไป 13.48%
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเหมือนกันนะ
เยอะมาสายการ
ใช่นี่
ธุรกิจ
แต่
บิน
สายการบิน
ว่า
นี่ลดน้อยนะไม่ได้ลดเยอะมาก
BA โรงพยาบาล
ค่ะ
นะ
BDMS
ใช่ค่ะแต่คุณหมอประเสริฐเพิ่งประกาศตอนที่ไปเจอในงานเซ็น MOU สนามบินอุตภเปา
อุตภเปา
จะหาธุรกิจซื้ออีกนะคะคือรวยน้อยลงแต่ว่าความต้องการในการ M&A เนี่ยคุณหมอบอกยังมีอยู่แม้ว่าจะพลาดจาก
ยังมีอยู่
BH ไป ก็ต้องบอกว่าไม่เจ็บช้ำน้ำใจอะไรเพราะว่ายังมีรายอื่นให้ไปซื้อได้
เหรอ อ๋อ
อ๋อยังมีเงินช็อปอยู่
<laughs> ยังมีเงินช็อปอยู่
ไม่เจ็บช้ำน้ำใจ
เออ
อาจจะแบบว่าน้อยใจ้
ถอนก็ได
เพราะออกมาพูดกับสื่อเนี่ยโอ้โหแรงเหมือนกันนะอะไรนะ
ใช่ใช่
นึกว่าเป็นเพื่อนปรากฏไม่ใช่เพื่อนอยากอยู่คนเดียว <laughs> เราไม่เข้าไปเทคก็ได้อะไร
เออไม่ไป
ไม่เป็นไร
ก็ว่ากันไป
ก็เลยไม่ไปเลย
พูดเหมือนน้อยใจ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือไม่หักกันไง
ก็ไม่หัก
อืม
ก็ไม่หักกันนะคะมาแล้วดูเจ้าสัวอันดับหนึ่งที่ยังคงรวยต่อเนื่องและรวยเพิ่มขึ้นในสถานการณ์โควิดในลักษณะนี้
กัน ค่ะ ค่ะ
ก็คือเสี่ยกลางนะคะคุณสารัตน์รัตนาวดีค่ะ
โอ้โห
17,200 ล้านบาทเพิ่มขึ้นในช่วงที่เขาลดลงอ่ะ
ค่ะ
อืม
13.70%
อื้อฮือ
พอคุณ
เสี่ยกลางนี่ในจังหวะดีมากเพราะว่าช่วงโควิดมีการแตกพา
ใช่
ดังนั้นมูลค่าหุ้นมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
แตกพาเมษาไง
ใช่
จำนวนหุ้นเขาเพิ่มมากขึ้นและไหนจะ
มาดูไหมมาดูไหมว่าเสี่ยกลางเขาทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก
ได้ค่ะ
33.20 บาทเป็น 37.75 บาทค่ะคุณผู้ชมบวกเพิ่มขึ้นมาอีก4.55 บาทนะแล้วก็ที่สำคัญข่าวเมื่อสักประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเป็นการซื้อหุ้นของ
ครับ
InTouch เข้าไป
ค่ะ
162.63 ล้านหุ้นคิดเป็น 5% กว่าๆ
อืม
เข้าไปลงทุนอีก 9,000 กว่าล้านแล้วก็แน่นอนว่าหุ้น InTouch เนี่ยเป็นหุ้นปันผลเฉลี่ยประมาณสัก 2.50 บาท 2.65 บาท
ครับ
ค่ะ
ต่อหุ้นเท่ากับว่า GULF เนี่ยจะได้รับเงินปันผลปีละ 430 ล้านบาทโดยไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าหาก
แน่นอนเลย
InTouch เขายังปันผลเฉลี่ยอยู่ในประมาณนี้
ก็ได้ปันผลไปเลยทุกปี
อืม
รวยแล้วรวยอีกเนี่ย
430 ล้านน่ะ
จริงค่ะแล้วที่ว่าต้นทุนการเงินของเขานะกลายเป็นว่าตัวนี้คือลงทุนปุ๊บได้เงินเข้ามาปั๊บเลยว่าง่ายๆนะคะ
ใช่ แล้วก็ข่าวล่าสุดนี้วันนี้ที่กรุงเทพธุรกิจนำเสนอเนี่ยคือกัฟเข้าไปซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานลมในเวียดนาม
ค่ะ
ครับ
มูลค่าโครงการ200ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็กำหนดที่จะมีการจ่ายไฟเนี่ยในช่วงไตรมาส 4 ปี 65 คือขยายแขนขาไปหมดละ
ใช่
จริงค่ะ
นี่ไปซื้อจากนักลงทุนกับคนที่เขาขาย
ยังซื้ออีกนะอย่างที่จำกันได้คุณสารัฐไปขึ้นเวทีสัมมนา
อ๋อค่ะ
ของกรุงเทพ
นี่ไง
นี
ธุรกิจ
2หุ้นไท่ยตอนนั้นน่ะ
ใช่สัปดาห์
แกก็ปล่อยข่าวอะไรออกมาอีกไหมคุณเอคุณอาชวินจะได้ไปตามอีก
แกบอกว่าแม้ว่าจะมีโควิดไงแกยังช็อปออนไลน์อยู่นะแสนกว่าล้านน่ะ
นี่ยังบวกแล้ว
ดิวแสนกว่า
ไม่
เดี๋ยวนะ
ล้านเนี่ยช็อปออนไลน์ได้
ต้องเดินทางไปไม่ต้องไปคุยเรื่องธุรกิจอะไรก็สามารถที่จะแบบว่าคุยทาง conference แบบว่า
ค่ะ
ใช่ฮะ
เป็นวิดีโอคอลได้อะไรได้คือชอบออนไลน์เลย
ยังช็อปอยู่คุณสารัฐบอกว่าภายใต้วิกฤตยังมีโอกาสยังมีหลายธุรกิจที่น่าสนใจ
แสนล้านเหรอ พอคุณอาชวินพูด
กราฟไม่หยุดนิ่งแน่
แสนล้านฉันกำลังจะบวกเลยอินทัชไป 9,000 ล้านแล้วก็ไปที่พลังงานลมอีกยังไม่ถึงแสนล้านนะดังนั้น
ๆอืม
ยังมีอีก
ยังมีอีก
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีก
ตามต่อไปสำหรับใครที่ติดตามตัวนี้
แต่ว่า มีนิดนึง KGI เขาให้
ค่ะ
หุ้นกัฟไว้ที่41 บาทนะคุณนินานี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเขาบอกว่าจะมี
อ๋อใช่ค่ะอืม
upside การเข้าลงทุนใน
อืม
InTouch ประมาณนี้จะบวก2 บาท
อืมอัพไซด์ส่วนเพิ่มให้
อืม
แล้วก็ถ้าหาก
กับราคาหุ้น
ในกรณีที่คุณนินาบอกเนี่ยว่ายังไม่ถึงแสนล้านแล้วสามารถที่จะซื้อต่อได้อีกเนี่ยแล้วก็ขยายธุรกิจได้อีกเนี่ย
ค่ะ อีก
ไม่หยุดอยู่แค่นี้
อ๋อจริงแต่ว่ากราฟนี่
ซื้อทันเอาไปเข้าตรงนี้ทันได้ไหม
ได้อยู่ <laughs> ก็เขาให้ 41 บาท
<laughs> พูดทัน
ไม่แต่ก็ต้องบอกว่าคือกราฟต้องระวังเรื่องFX ไม่ต้องถามเสี่ยกลางนะบริหารจัดการยังไงเพราะตอนนี้
ค่าเงินใช่ไหม
ใช่
แข็งมากของเราแข็งมากแล้วเขาลงทุนในต่างประเทศเยอะด้วยเหมือน
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น1ใน12ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้
กันนะคะ มหาเศรษฐี
ครับ
รอดนะคะแล้วก็มูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นอีกท่านหนึ่งคือคุณณัชมัยถนอมบุญเจริญ
ค่ะ
มาดูก็ตำแหน่งก็คือเป็นรองประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า CBG
ค่ะ
นี่ก็เป็นคนที่ถือหุ้นอันดับ2นะ
อืมใช่ค่ะ
ของหุ้นตัวนี้นะคะอยู่ประมาณสัก210กว่าล้านหุ้นสัดส่วน 21% ทีนี้หุ้นตัวนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะที่คุณนินาบอกเนี่ย
ค่ะ นั่นแหละ
84 บาทเนี่ย เป็น 104 บาท
4 บาท
แต่ว่าถ้าหากย้อนกลับไปดูที่นานกว่านั้นอีกคือปี
ค่ะ
อืม
61 30 บาท 75 สตางค์ ถือ 2 ปี
คือต้องบอกว่าให้ดูตลาดจีนเขาให้ดีๆนะเพราะเขาเพิ่งจะบุกไปไม่นานแล้วมีพันธมิตรด้วย
ใช่ไหม เอางี้ พอพูดถึงตลาดจีนเนี่ยแค่ขายให้ได้คนละขวดนะ
ครับ
โอ้ก็พอแล้ว
จริง
ประชากรเขาโอ้โหเยอะขนาดนั้น
พอแล้วจริงๆคือไม่ทุกคนอาจจะข้องใจว่าเอ๊ะแล้วมีศักยภาพพอไปขายได้ขนาดนั้นไหมต้อง
ใช่ไหม ค่ะ
ครับ
บอกว่า CBG เนี่ยทำได้นะคะผ่านทางด้านเรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรซึ่งใหญ่มากในจีนซึ่งจีนมีหลายเจ้ามากและเจ้านี้ ไปแต่ละมณฑลด้วยโอ้โหต้องบอกว่า
เขามี dealer รายใหญ่ไง
ดีรายใหญ่รายใหญ่จริงๆจริงค่ะ
มีพันธมิตรที่ดีแล้วก็เป็น local นะสามารถที่จะดูได้
แล้วรับเรื่องของการเรียกได้ว่า OEM เรื่องการผลิตด้วยนะคะก็มีรายได้เข้ามาอีก
อืมแล้วเทียบจากราคา
โอ้นี่แบบ
IPO เนี่ย CBG เขาเข้ามาแค่28 บาทนะ ราคาตอนนี้ทะลุ100ไปแล้วอะ
อ๋อ
ร้อยไปแล้วนะคะ
อ่ะเนี่ยความรวย
ให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันต้องดูเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของบริษัทเป็นสำคัญนะคะเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับเจ้าสัวทั้งหมด2ใน
ใช่ค่ะ
12นะคะที่เหลือรอดแล้วก็สามารถที่จะทำให้หุ้นในช่วงที่ผ่านมามูลค่า